แล้ววันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 10 แล้วนะครับ ซึ่งเราก็มีเงินอยู่ตอนนี้ 645,000 ใช่ครับผมต้องการหาเงินอีกแค่ 200,000 ไม่สิอีกแค่แสนกับอีก ประมาณ 60,000นะ 160,000น่ะแล้วผมก็จะสามารถซื้อรถหรูได้1คันแล้วนะครับ ติดแค่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีโรคจิตอ้าวแล้วก็ใช่เลยครับ ที่ว่ามันได้เงินช้านี่เพราะว่าทำไมรู้ไหมครับหาดเราเนี่ยมันยังไม่พอ <laughs> มันยังแต่งไม่พอ ผมว่าผมจะรีดเนี่ยนะผมจะแต่งให้ รีดบุคคลธรรมดาเนี่ยได้ 3,000 ต่อวันเอ้ยต่อคนเลยนะส่วนบุคคล VIP เนี่ยสัก 4,000 เชียเอาแบบว่าปล้นมันน่ะแบบว่าเดินเดินอยู่ผมไม่ต้องขึ้นบ้านคุณแต่ว่ามันก็เหมือนกับว่าผมไปปล้นคุณเนี่ยอย่างงั้นน่ะเอา feel งั้นเลยเพราะงั้นผมว่าเดี๋ยวจะแต่ง เอาแบบจัดเต็มแบบแพงๆไปเลยแล้วก็แป๊บนึงนะ เดี๋ยวสั่งของเครื่องดื่มอะไรก่อนนี่ไงมันหมดแล้วนี่ว่าสต็อกศูนย์เลย ก็ว่าอยู่ว่าทำไมคนเขาก็ไม่ค่อยสั่งกันนี่ไงเดี๋ยวสั่งมาก่อนเครื่องดื่ม แล้วก็เดี๋ยว ไอ้นี่ก่อนด้วยนะครับเปิดหาดไปแล้วก็เดี๋ยวขอสั่งเครื่องดื่มแบบรัวๆก่อนเลยละกันนะครับจังหวะนี้เอาไปไอ้พวกไวน์เนี่ยมันของราคาแพงแป๊บนึงผมไม่ได้ดูไอ้ตรงนั้นนานแล้วนี่ว่าไอ้ตรงที่มันปรับราคาอาหารน่ะ เนี่ยดูดิโอ้75 เหรียญแต่ว่าจริงๆแล้วเราปรับได้ถึง100 กว่านะนี่ไง เว้ยกูลืมมาปรับ โอ้ยเหี้ยแต่ว่า75นี่ก็กำไรยับเลยนะไอเนี่ยรีดได้ถึง100ต่อชิ้นเนี่ยไม่ว่าจะอาหารหรือว่าเครื่องดื่ม เนี่ยผมลืมปรับเพราะจริงแล้วเนี่ยผมปรับเนี่ยอันนี้ถือว่าเยอะนะแต่ว่าเราพัฒนาหาดจนมันสามารถปรับได้ถึงข้าวจานละ233เหรียญเนี่ยถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ข้าวจานละ 8,000 น่ะ รีดปลิ้น <laughs> เฮียอันนี้ก็205แชมเปญแน่ โอ้โหอร่อยเลยอะแล้วมันแบบว่าโอ้โหผมไม่อยากสั่งเลยมันแพงเกินไปผมขอให้จังเลยลดน้ำหน่อยละแม่น้ำเปล่ามึงเชื่อเนี่ยตั้ง168เหรียญ โอ้ถ้าเกิดคุณสั่งไม่ได้ก็แดกน้ำทะเลไปซะอย่างนั้นน่ะนี่แน่ผมมอบทางเลือกให้เขาเนี่ยไม่มีสิทธิ์เลือก บอกเลยว่าปรับราคาขึ้นราคาของนี่แทบจะไม่ทันพอดีของมันจะนู่น <laughs> เด็กเสิร์ฟน้ำนี่วิ่งวุ่นเลยแบบว่าเชี่ยมึงมาซื้ออาหารอะไรเยอะป่านนี้ โอ้พอดีว่าผมลืมดูเลยว่าสินค้ามันหมดสต็อกแล้วอ่ะอย่างเช่นซูชิอะไรอย่างงี้ก็เอาไป เฮ้ยคนลงไปจมอีกแล้วอ่ะขึ้นมาพรีแล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงลืมเปิดเพลงแดนด้วยลืมเปิดเพลงแดนแหวบเขาเลยไม่ค่อยนั่งกันหรือว่าไม่ค่อย <laughs> ลืมเปิดเพลงขึ้นมาก่อนพี่ชาย แล้วก็เดี๋ยวเปิดเพลงก่อนไม่ได้ครับ นี่ไงคนไปเล่นน้ำในทะเลซะเยอะเชียวเปิดแล้วใช่ป่ะ เปิดแล้วแล้วก็จ่ายบินด้วยโอ้เศษตังค์ค่าน้ำค่าไฟ เล็กๆน้อยๆปะวะ เนี่ยอาหารผมปรับ rate บอกเลยจังหวะนี้อร่อยอ่ะโอเคเกี่ยวกับอาหารเสร็จไปแล้วก็เดี๋ยวผมว่าจะมาทำไอ้นี่ด้วยเนี่ยเอามาติดไว้แถวๆห้องน้ำด้วยกันเผื่อว่าเดี๋ยวคนขี้แล้วไม่สบายตูดนะเพราะว่าเนื่องจากอากาศนี่มันเข้ามามันเป็นอากาศร้อนซะด้วยนะเดี๋ยวคนขี้แล้วเขาจะไม่สบายใจแล้วก็ถังขยะด้วย เพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วก็ไฟ dance ด้วยนี่ผมบอกเลยว่าพื้นที่ทุกพื้นที่เนี่ยจะต้องเป็นไฟคลับ dance ก็ไม่ว่าจะเป็นชายหาดหรือว่าข้างในห้องน้ำทุกๆหย่อมหญ้าจะต้อง dance ได้ ขี้ไปแล้วมันก็ dance ไปได้ด้วยประมาณนั้นน่ะ 780,000แล้วครับอีกนิดเดียวนิดเดียวแล้วส่วนนี้เป็นบอร์ดอันนี้นี่ ติดไว้ตรงนี้ละกันไอ้บอร์ดนี่มัน เป็นเหมือนบอร์ดเอาไว้เป็นกระดานบอร์ดอะเอาไว้เขียนแบบว่าเป็น แบบว่าเล่นกีฬาแข่งกันอะไรประมาณเนี้ยมั้งนะ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็ติดเอาไว้ประมาณนี้ จัดไปคือสระน้ำเนี่ยคนเขาเหมือนจะไม่เล่นกันนะผมว่าคนสร้างเกมแม่งลืมอีกแน่ๆเลยประมาณว่า ผมลืม <laughs> ผมลืมให้มีแอนิเมชันคนมาเล่นน้ำอ่ะ แน่ๆเลยเนี่ย แม่งเอ้ยแล้วก็ขึ้นชื่อว่าสระว่ายน้ำก็ต้องมีพวกห่วงยางหรือว่าเป็ดย่างแล้วก็ตอนนี้มี800,000แล้วนะซื้อรถได้แล้วรถหรูคันนึง โอเคเดี๋ยวว่าจะไปซื้อนะแต่ว่าแป๊บนึงรอให้วันนี้เนี่ยมันเสร็จเรื่องก่อนละกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูราคารถกัน800,000แหละผมเล็งไว้คันนึงแล้วคันสีแดงแต่ว่าห่วงยางมันวางไว้ในน้ำเนี่ยมันวางไว้ไม่ได้ดี โธ่ห่วงยางตอนมึงวางไว้บนบกอะนะมึงจะเอาไปทำเพื่ออะไรเนี่ยมีประโยชน์อันใดหนอถ้าเกิดวางไว้ในน้ำไม่ได้ ไม่เข้าใจจริงๆเลยแล้วก็นี่ไฟ แป๊บนึงขี้แบบ <laughs> ขี้แล้วมึงแสงบุบวาบอะบอกเลยว่าจะรู้สึกเปลี่ยนแปลงอารมณ์ไปตามสีไฟถ้าเกิดมันเป็นสีแดงก็จะร้อนตูดอะแต่ว่าถ้ามันเป็นสีฟ้านี่ก็จะรู้สึกเย็นตูดอะเจ๊ เจ๊บอกได้สัมผัสก่อนคนแรกเลยไฟดิสโก้ใต้ตูดจัดไปเจ๊คอยวูบวาบ แล้วก็ดูทิปหน่อยนี่ไงเงินกระจาย ทิป400วันนี้มันทิปเยอะเว้ยเฮ้ย เฉียดเนี่ยทิปใบ400วันนี้อร่อยเว้ยครับอร่อยอร่อย เรียกได้ว่ามีแถมอีก 80,000 ด้วยตอนนี้ 90,000 แล้ว 890,000 แล้วก็ตอนกลางคืนกลับบ้านได้แล้วนะครับ ถึงเวลากลับบ้าน มีทิปอีกโอ้โหยังมี <laughs> เชี่ยเพิ่งเก็บไปเมื่อตะกี้เองเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ยมาอีกเป็นร้อยเลยเงินกระจายเลยเนี่ย แล้วก็โอ้โหเงินครบแล้วนะ 886,000 ไปดูหน่อยซิรถ ว่าแต่รถเรานี่มัน ไม่รู้สิผมว่า จำเป็นไหม <laughs> มันจะเป็นว่าเฮ้ยแต่ว่าไหนๆเราก็อุตส่าห์แบบว่า800,000เนี่ยผมเล็งไว้ตั้งนานแล้ว แล้วก็โอ้ไม่ได้ฟังปรัชญาชีวิตมานานเลยอะแต่เดี๋ยวก่อนนะพอดีตอนนี้เราวนว่าคันเนี้ย นี่ไง800,000โอ้ เดี๋ยวกูซื้อเหรอเฮ้ยนู่นไง เชี่ยมาแล้ว ว้า เย็ด เอาว่า บืดๆเลยโอ้แต่ว่าเดี๋ยวนะ อัตราเร่งช้าจังวะเนี่ยเฮ้ยซุปเปอร์คาร์นะเว้ย ทำไมมันขับอืดๆเงี้ยดูดิ โอ้งองแงงอ๋อแล้วก็นี่ไง บ้านริมหาดแบบบ้านส่วนตัวเหมือนรีสอร์ท นี่ไงมีสระว่ายน้ำด้วยอ้าวบ้านก็ต้องซื้อด้วยเนี่ย2,500,000 เดี๋ยวนะ2,500,000อุ้ยแต่ว่าบ้านดูหรูมากเลยอะ แต่2 ล้านเป็นล้านเลยเหรอเพ่ กูซื้อมาเพื่ออะไรกูอยู่โรงแรมก็ดีแล้วเปล่า ซื้อแล้วมาแล้วมันทำอะไรได้ ผมว่ามันต้องใช้ได้กับ สาวในดวงใจเราด้วยแน่ๆเลยถ้าเราจีบสาวได้อะผมอาจจะมีฉากแบบว่า part ที่ 9.5 อะไรประมาณนั้นน่ะไม่แน่ไม่แน่ <laughs> part 9.5 น่าสนใจน่าสนใจแต่ว่า2 ล้านเลยแน่ เฮียโคตรแพงผมว่าถ้าเกิดจะเป็นล้านขนาดนี้ผมไปซื้อเรือก่อนดีกว่า เนาะถ้าเกิดพี่จะเป็นล้านเลยอะ แล้วก็เดี๋ยวขอขับไปเวียนฝั่งนู้นหน่อยแล้วก็ อ๋อปรับมุมกล้องได้อยู่โอเคชน800,000นี่เก็บมาเกือบตายนะคุณบอกเลยแทบร้องเก็บมาโคตรนาน นะ เดี๋ยวลองขับไปดูหน่อยสิบนเขา แล้วแต่ผมขับรถลงเขา <laughs> กูจะกู้รถคืนยังไงล่ะเนี่ยมันไม่มีแอปแบบว่าโหลดแบบว่าไปตรงนะ มันไม่มีการเรียกรถกลับมาซะด้วยสิถ้าเกิดผมขับลงเขานี่รู้เรื่องแน่เลย เชี่ย โอ้แต่ว่ารถมันเหมือนจะเร็วแต่ก็ไม่ โอ้ก็นึกว่าจะเฟี้ยวฟ้าวเร็วกว่านี้ซะหน่อย เนี่ย นี่คือความเร็วสุดมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะเราเอารถเข้าไปในหาดได้หรือเปล่าแล้วแบบว่าโชว์แบบว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ prop ชายหาดอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับหาดอย่างงั้นอะได้ป่ะ ขับเข้าไปในหาด ได้ไหมวะเนี่ย เหมือนจะไม่ได้วะเอาไปโชว์ในหาดไม่ได้เนี่ยเกมบอกรถมึงซื้อมาก็ควรจะขับบนถนนสิแหมแต่ว่าพวกสุลต่านเนี่ยเขาซื้อรถเอาไว้บนยอดตึกเลยนะเพ่ เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อน เอาไปโชว์ไม่ได้วะครับ ซื้อมาทำไม <laughs> เดี๋ยวนอนก่อน ผมว่าจะต้องเก็บตังค์ก่อนนะครับเอาให้ครบ1,000,000แล้วเดี๋ยวผมว่าจะซื้อเรือผมว่าซื้อเรือแม่งเผลอๆจะมีประโยชน์กว่า โหลด save ใหม่ทันไหมเนี่ยไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วไม่น่าทันแล้วป่ะผมว่าจริงซื้อเรือมีประโยชน์กว่าเยอะเลยผมว่า แล้วก็แป๊บหนึ่งอาบน้ำแต่งตัวก่อนด้วยพอดีตอนนี้เริ่มปวดขี้ ไม่ได้เข้าส้วมซะนานไม่ได้อาบน้ำนานด้วย ขอผลิตช็อกโกแลตแป๊บ ปลดปล่อยพลังคอสโมเรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำแป๊บอาบน้ำเสร็จสดชื่นแล้วก็วันที่14ใช่เปล่า14เนี่ยจะมีไอ้นั่นนะอีเวนต์ ซึ่งอีเวนต์นี่ก็โหนานนะนานนะเนี่ยวันนี้เพิ่งจะ11นะครับเดี๋ยวรออีเวนต์ก่อนก็ได้แล้วก็เดี๋ยวขอดูก่อนหาดเราปรับเพิ่มได้ยัง อันนิดนึงนิดนึง <laughs> อลิได้นิดนึงเนื่องจากเราวางไฟเนี่ยเอาไว้ในห้องน้ำอะนะแล้วคนอาจจะชอบก็ได้นะขี้แล้วแบบว่ามีหลากหลายอารมณ์อะกูขี้สะใจกูชอบอย่างนั้นนะ แล้วเดี๋ยวผมจะแต่งหาดเพิ่มนะครับเพราะว่าแต่งหาดเพิ่มเนี่ยมันคือการหารายได้แบบเร่งด่วนเลยแหละเร่งด่วนแต่ว่าถาวรเนี่ย แต่ว่าผมจะแต่งอะไรที่มันสวยๆกว่านี้หน่อยไอเนี่ยตู้กดน้ำผมไม่ค่อยได้ซื้อมาเลย เอามาสัก4ตู้ จัดไปอันนี้ส่วนบาร์นี่ผมไม่แต่งแล้วครับรู้สึกแต่งไปแล้วเหนื่อยโต๊ะไงเอาโต๊ะด้วย โต๊ะหรูกับไอเนี่ยโต๊ะเล็กนิดเดียวเองแล้วก็เตียงแบบนอนผิงแดดยาวๆ50,000 50,000ทีนี้ก็กรีดการ์ดอยู่นะเนี่ยส่วนไฟย้ายหน่อยนะเอาไว้นี่ไงตรงกลางนี่เลย พร้อมลุกโชนไฟนรกโลกันพร้อมจะพามึงลงขุมนรก ก็มาส่งแล้วดีครับพี่ แล้วก็เอาไปวางตู้กดน้ำกันเลยตรงนี้เลยนะครับเป็นที่พักผ่อนไม่มีตู้กดน้ำนี่พวกคงลำบากแย่กูจะได้กันเหนื่อยสินะ นี่วางไว้ตรงนี้เลย อันนี้ก็อีกตู้หนึ่งคุณอาจจะขี้ไปแล้วคุณอาจจะกระหายน้ำไปด้วยก็ <laughs> เดี๋ยว what the เฮ้ยอะไรอะ เดี๋ยวก่อน หุยอะไรอะ What the hell <laughs> เชี่ยอะไรอะ มินิเกม โอ้ยผมเพิ่งเคยเห็น มันทำอะไรอะ พาคนมาบื้นๆเนี่ยไปเที่ยวกันไหมน้องอะมันมีอะไรตรงๆชนอยู่ที่ตูดผมอะเป็นกระเป๋าตังค์คุณหรือเปล่าอะนั่นไม่ใช่กระเป๋าตังค์ ฮะอะไรนะอันนี้มันให้เรา เดี๋ยวนะมันจะคูณตังค์เลยครับนี่ไง 3.20K หมดเวลาแล้วด้วย มันได้อะไรอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าน่าจะเสร็จแล้ว แล้วก็เหมือนเราช่วยอีกคนหนึ่งไม่ทันนี่ไงเอามาส่ง เหมือนจะได้ตังค์หรือเปล่าอ๋อมันเหมือนไอ้ตรงเนี้ยเราไอ้นั่นเนี่ยเหมือนกับว่าพอมีคนนั่งเนี่ยเราเนี่ยต้องบริการเขาอยากจะให้เราเนี่ยขี่เจ็ตสกีนะครับอัปเดตมาใหม่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ โอ้มันเหมือนอัปเดตมาใหม่อ่ะ ของใหม่แน่ๆเลยโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันนะพี่ผมขอไอ้นี่ก่อนแล้วก็ดูดิวันเดียว200,000เข้าไปแล้วอ่ะ มันฟินอะไรเบอร์นี้แล้วก็อันนี้โต๊ะนะครับวางไว้ก่อน แล้วก็แถวๆนี้มันไม่มีเครื่องกดน้ำเลยอ่ะพื้นที่ลึกลับแท้ๆอีกสักหนึ่งตู้ด้วย ตรงนี้เดี๋ยว <laughs> มันบอกมึงวางไว้อย่างนั้นเดี๋ยวกูต้องลงไปกดอยู่ในน้ำมาดิ หันหน้ามาด้วยอันนี้ก็โต๊ะ อันนี้ก็เครื่องกดน้ำเอาไว้ตรงนี้ด้วยนี่บริการทุกๆที่ลูกค้าก็เหมือนพระเจ้านี่กูแทบป้อนข้าวให้เลยด้วยวางไว้ใกล้ๆคุณนอนอยู่แล้วก็แค่เอื้อมมือมากดเลือกน้ำก็เชิญแดกกันได้เลยอ่ะคุณลูกค้าจะขี้เกียจขนาดไหนก็แล้วแต่เลยอ่ะแต่ว่าเราจะสร้างความสุขให้มากที่สุดเลยอ่ะแต่ว่าอย่าลืมสั่งบ้องด้วยนะครับอันนั้นมันจะยิ่งทำให้ลูกค้ายิ่งมีความสุข <laughs> เรามีว่องด้วยนะครับแต่ว่าสั่งกันเพลาๆบ้างนะเพราะว่าคนเสิร์ฟเราดีมันจะแบกไปเสิร์ฟไม่ทันแล้วเนี่ยเขาเหนื่อยจะแย่แล้วนู่นน่ะดูดิหัวปั่นแล้วนู่น อันนี้ขยับหน่อยบอร์ดนี่ขยับมาด้านหลังได้เปล่านี่ไงขยับมาได้ อันนี้ก็ล่มริมสระ แล้วก็เตียงอันนี้ก็เราจะวางเอาไว้แถวๆริมสระบ้างด้วยนะให้คนเนี่ยมันได้มานั่งแถวๆนี้กันบ้างเพราะว่าแถวๆนี้เนี่ยมันเริ่มแน่นๆและกระจุกกระจุกกันเข้าไว้ ตอนนี้เนี่ย ชายหาดเราเริ่มป่วนๆแล้ว <laughs> มันเริ่มเละ โอ้เดี๋ยวติด speed เฮีย blink อ่ะ370,000เนี่ยดูดิวันเดียวกูได้เกือบ400,000แม่เจ้าแล้วก็สั่งมาเพิ่มด้วยเก้าอี้ไอ้นี่ตั้งไว้ริมสระแล้วก็สั่งล่มด้วยสีลุงกับอันนี้ แล้วก็นี่ไงคนมาเต้นกันเยอะขึ้นนะครับรู้สึกฟินดี จัดไปตอนนี้ก็380,000อ่ะเชี่ย แล้วก็ทิปนี่ผมว่าน่าจะโอ้ย <laughs> เงินกระจายโอ้ใบละ700แม่เจ้าเดี๋ยวปิดไปเดี๋ยวเปิดมาเหลือ600อ้าว อะไรวะเนี่ยทิปกูลดเฉยเลยข้อหาอะไรที่ผมไม่ช่วยคุณลูกค้าจากการโดนฉลามเด็กแกมันนิดหน่อยเองไงอ้าวแล้วก็เริ่มลดเชียพอทิปมันปิดทีนึงเงินแม่งก็เริ่มลดลงรีบๆเก็บดีกว่ารีบๆเก็บ <laughs> มาดูเงินกูลดอีกทิปมันหายเฉยเลยทิปมันเริ่มลดตอนที่เราปิดไอเนี่ยมันปิดเองไง แล้วมันค่อยๆลดอ้าว แต่นี่มันเป็นมายากล อยู่ๆเพิ่มมาเฉยเลยแล้วก็อันนี้ก็วางไว้ริมสระด้วย พวกนายมาแถวๆนี้กันบ้างนะริมสระกูเปิดไว้ตั้งนานแล้วโคตรเหงา <laughs> คนเขาไม่ค่อยมากันเลยดูดิว้าวเฮ้ยมันเงียบเหงาเกินไปแล้วเขาเข้ากันหน่อยนะครับกูเสียดายตังค์อัปเกรดเนี่ย เข้ากันหน่อยนะครับนี่เนี่ยก็ล่มโปเบะ นี่ล่มกันแดดระดับที่แบบว่าแสงแม่งทะลุผ่านมาไม่ได้ แล้วก็เอ๊ะ ขยับมาฝั่งนี้ดีกว่าไอ้ตรงนี้ มีเตียงใหญ่ด้วยนี่ไง ตรงนี้ โอเคแล้วก็ลองดูหน่อยสิ อัปเกรดอ้าวนี่ไงได้อีกหน่อยนึงกระจึงนึง โอเค เครียดจังเลยต้องขอไปฟังปรัชญาชีวิตพี่ผมเศร้ามากเลยเครียดมากเลยช่วยผมทีให้ผมหลุดพ้นจากความคิดวังวนนี้ครั้งหนึ่งเนี่ยเมื่อนานมาแล้วเนี่ยฉันก็เคยเป็นนักธุรกิจที่มั่งคั่งมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของทุกๆคน ฉันมีทุกอย่างมีบ้านที่สวย มีธุรกิจที่เจริญรุ่งเรือง และมีครอบครัวที่แสนวิเศษ แต่แล้วก็เกิดแผ่นดินไหว และพรากทุกสิ่งไปจากฉันเนี่ย ให้ตายสิมันพรากทุกอย่างไปหมดเลย กูจะมาหาปรัชญาชีวิตแต่ช่างมันเถอะผมเสียใจด้วยละกัน นะพี่นะ ผมลุกไปดีกว่า ผมจะไปพัฒนาหาดผมให้ดีละกันนะพี่นะเป็นไปได้ผมจะมานั่งดิ้งกับพี่อีกละกันนอนไปอ๋อ ฟังเรื่องเศร้ากูนอนไม่ค่อยหลับเลยเนี่ยดูดนิ้วด้วย แล้วก็วันนี้นะครับ400,000แล้วก็อีกแค่2วันจำเป็นอีเวนต์แล้วนะครับแล้วผมไม่รู้ว่าอีเวนต์ครั้งนี้เนี่ยจะได้เงินเยอะขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าผมว่าผมอยากซื้อเรือเลย แบบไม่ไหวแล้วเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยเราไปทัวร์ไงแล้วแบบว่า มันเป็นทัวร์ที่ดีมากเลยไปที่เกาะอื่นๆเนี่ยแล้วผมเชื่อว่ามันน่าจะไปที่เกาะอื่นได้ด้วยนั่นแหละอย่างเช่นเกาะที่มันมีหินหรือว่าเกาะฝั่งนู้นเนี่ยผมเห็นมันมีสะพานด้วยนะแล้วมันก็มีท่าเรือด้วยผมว่ามันน่าจะแวะจอดได้ อันนี้ 180,000เนี่ยซื้อได้ แต่แบบ แหม <laughs> แหมเรือยอชต์เลยก็ดีกว่าปะวะเดี๋ยวผมว่าจะรอให้ถึง8 โมงเช้านะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เปิดหาดแล้วก็เดี๋ยว ขับเรือทัวร์ดีกว่าขับเรือทัวร์แล้วก็ไปแวะดูเวียนดูสักหน่อย ตอนนี้ก็รออีกแค่20 นาทีแล้วเดี๋ยวเปิดหาด8 โมงเช้าเปิด แล้วก็ไปครัช ให้หาดนี่มันรันไปส่วนเราก็ขอไปละล้าหน่อยกับปาร์ตี้ทัวร์ ตรุบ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 ตูตอตอตอนั่นไงเงินน่ะก็เด้งรัวๆเลยส่วนทัวร์ก็โยกไปผมว่ามันเป็นสะพานแล้วมันเหมือน เราสามารถลงไปจอดที่เกาะได้นะแต่ว่านั่นแหละมันมีท่าเรือฝั่งนู้นด้วย แล้วผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรให้เราสำรวจบนเกาะนี้บ้างนะแต่ว่านั่นน่ะมันมีไฟติดอยู่ด้วยครับ แต่ว่าเราไม่สามารถลงจอดแล้วก็ลงไปเดินได้ แล้วคนโดนเด็กโอ้โทษทีว่ะไกลเกินกูช่วยมึงไม่ได้ <laughs> เราทัวร์อยู่อ้าว ไม่เข้าแล้วเนี่ย ไม่เข้าทัวร์แล้วเฮ้ยไม่เข้าที่จอด ไว้เวลา30 วินะมึงไม่รีบว่ายกูทิ้งนะเอาได้ เร็วๆเลยกูรีบตอนนี้ลูกค้ากูโดนแดกเป็นว่าเล่นแล้ว5 วินะครับอีก3 2 1เอาขึ้นมานั่นไงตายไปดีโดนแดกเรียบร้อยเคี้ยวกรุบกรอบแล้วอะทัวร์มันได้เงินแค่ไม่กี่บาทแต่ว่าถ้าเกิดเราเสียความมั่นใจจากลูกค้าเกี่ยวกับหาดเราเนี่ยมันมีฉลามมาว่ายว่อนเดี๋ยวมันจะเสียความเชื่อมั่นจากลูกค้ารีบกลับดีกว่า นั่นไงมาอีกแล้วโดนเด็ก ว่าไงเพื่อนกินไปกี่คนละสี่เลยเลยโอ้โหมึงกินอร่อยแล้วแหละวันนี้เนี่ย จอดก่อน เดี๋ยวยังไม่ต้องล็อก5แล้ว <laughs> ช่วยไม่ได้อีกคนนึงแล้ว เมฆเรือก็ขับยากเกิน ขับยากจริงเลยจริง จอด กว่าจะจอดกว่าจะรู้เรื่องขึ้นบกก่อนแต่ว่าคงจะไม่ทันแล้ว โดนเด็กอร่อยหมดแล้วเนี่ย ก็ไม่เป็นไรงั้นไปจีบหญิงหน่อยละกันนะผมอยากรู้ว่าถ้าเราจีบเต็มโหลดนี่มันอาจจะมี part 10.5 หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นอ่ะ โรแมนติกไป34อ่ะคือจีบขึ้นยากมากมันสุ่มแล้วแบบว่า ไม่รู้ว่าเธอจะชอบหรือเปล่านั่นไง ทำหน้าตาย คุณเรื่องศิลปะเธอจะชอบงานศิลป์หรือเปล่าที่เราพูดนี่โอเคอยู่ นี่ยังชอบอยู่ครับเธอแบบรักงานศิลป์สินะ คืองี้นะเรื่องราวนี้มันเฮฮามากเลยฉันอยากฟังที่คุณเล่าอีกอ่ะโอ้ได้เลยคุณอยากฟังเรื่องอะไรอีกแหละฉันอยากฟังเรื่องตลกเอาได้เลยจัดไป อุ๊ยชอบมากฉันอยากฟังเรื่องเกี่ยวกับการเมืองจังเลยโอ้จัดไปอ่ะ
6 hours later.
อุ๊ยเธอแล้วฉันก็ชอบฟังเรื่องนั้นมากๆเลย กูคอแห้งหมดแล้วเอาเป็นว่าพอก่อนแล้วกันแม่งล่อไปทั้งคืนแล้วเนี่ยไว้เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่าอีกนะสักวันแหละคุยจนเจ็บคอ ว่าไงพี่วันนี้ได้ตังค์มา800,000เชี่ย2 วันผม <laughs> โอ้ราคาเท่ากับซื้อรถได้อีกคันนึงอะโอ้เชี่ยเอาเก็บไป2 วัน 800,000นะคุณแม่เจ้าโคตรละเยอะ แล้วก็ได้อีกหน่อยนึงอีกนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวผมว่าแต่งหาดอีกสักหน่อยด้วยละกันนะครับ อย่างที่บอกเป้าหมายเราก็คืออยากจะให้บุคคลธรรมดาเนี่ย ค่าเข้าหาดเนี่ยอยู่ที่ 3,000 ส่วนบุคคล VIP อ่ะ 4,000 นะนั่นแหละอร่อยที่สุดเท่าที่เราจะนึกได้เพราะงั้นขอแต่งเพิ่มอีกนิดนึงนะจัดไปต้นไม้ด้วยซื้อเยอะๆไอเนี่ยผมว่ายิ่งมีเยอะมันรู้สึกสดชื่นดีแล้วก็ผมว่าเอาโซฟามาตั้งแบบว่าล้อมรอบกองไฟด้วยจะดีกว่านะ ผมพอจะนึกภาพออกแล้วก็คือเอามาล้อมรอบอ่ะมันเหมือนกับว่าฟังเรื่องเล่าอ่ะแต่ว่าไม่อันนี้เนี่ยแคมปิ้งเฉยๆประมาณนั้นน่ะบอร์ดโคตรเยอะนี่เอามาโต้คลื่นตรงนี้ <laughs> เอามาโต้คลื่นในสระน้ำเนี่ยแล้วก็ริมสระน้ำนี่มีต้นมะพร้าวด้วยเป็นไงแล้วก็โซฟานี่ไงวางล้อมรอบเรียงเอาไว้เลยนะครับ คุยเรื่องเล่าเรื่องสยองขวัญหรือเรื่องเงี่ยนๆก็แล้วแต่เลยตามสบาย แล้วก็แป๊บนึงต้นไม้ตรงนี้ด้วยอีกต้นนึงนี่แล้วก็โซฟานี่ล้อมรอบแบบนี้เลยหรูๆอ่ะ แล้วเดี๋ยวสั่งไฟมาเพิ่มด้วยนะผมว่าไฟเนี่ยเอามาติดเอาไว้ตามพื้นเลย จัดไปอีก 30,000 แพงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาเรื่องอยู่แต่ว่าคุ้มค่าเพื่อเรียกลูกค้าเรียกเหยื่อระดับสุลต่านแล้วก็ต้นไม้วางไว้ตรงนี้ด้วย แล้วก็ไฟนะนี่ไงติดตามพื้นเลยลากยาวไปเลย เดี๋ยวติดได้ปะเนี่ยติดได้ติดได้ อันนี้ขยับไปตรงกลางดีกว่า ขอตรงกลางเหมือนวางไว้ไม่ได้มันต้องวางเอาไว้ขอบๆหน่อยนะติดตามพื้นแบบนี้เลย เส้นทางสู่สายเดนเนี่ยเรียงยาวไว้เลย ตรงนี้ด้วย ว่าแต่มันติดบนเพดานไม่ได้เนี่ย บนเพดานติดได้เปล่า เนี่ยเพดานสวยเลยถ้าเกิดมันติดได้ดูดิ ดูดิ <laughs> ตอนค่ำๆอ่ะโอ้สวยเลยแต่มันติดไว้ไม่ได้ว่ะ อันนี้ก็ติดไว้ขอบๆเนี่ยติดไว้ตรงนี้ด้วย ตามมุมตามมุม อันนี้ขยับหน่อยดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาติดข้างในนะเพิ่มเติมติดไว้ตามมุมนี้ก่อน ตรงนี้ด้วยนี่เน่แล้วก็โซฟา นี่เน่อันนี้ก็อีกตัวหนึ่ง เรียงครบแล้วเอาไว้นั่งคุยแล้วก็ ติดตามมุมไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยติดข้างในนี้ด้วยนะครับมันจะได้ดูแบบว่าแสงมัน เขาเรียกว่าเป็น texture แสงเด่นออกมาดูจิ๋งจ้าบเลย โอเคเดี๋ยวไปนอนก่อนวันนี้มีทิปเพิ่มไหมเอ้ยมีทิปอีกนิดหน่อยอีก76ดี โอเคก็โอเคผมก็สำหรับเกมนะ Beach Club Simulator นะเอาไว้เดี๋ยว part หน้าเนี่ยผมว่าผมน่าจะเก็บตังค์ครบ1.5 ล้านนะแล้วก็ น่าจะเอาไปซื้อเรือแล้วเดี๋ยวผมว่าจะค่อยขับไปที่เกาะดูว่ามันมีอะไรให้เราเนี่ยสำรวจบ้างหรือเปล่านะครับโอเคก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะครับผมนอนก่อน